ค่ะพี่สมศักดิ์อยากทราบจังเลยว่าวิธีการใช้จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสนะคะใช้ช่วงไหนบ้างคะ
อ่าพี่ใช้ช่วงก่อนลงไก่สองวัน
อ๋อหลังยาฆ่าเชื้อใช่ไหม
ใช่คือฉีดยาฆ่าเชื้อเสร็จสามวันเว้นแล้วก็มาฉีดจุลินทรีย์ก่อนลงไก่สองวัน
โอเค
ไก่ถ้ามันถ้ามันเริ่มเป็นแผลหน่อยนึงอ่ะ
ค่ะ
อ่าถ้าเราไม่ฉีดจุลินทรีย์เนี่ย
อ๋อเท้าด้านใช่ไหม
อ่าตอนแรกมันจะไม่มันจะเป็นแผลก่อนเกิดจากการบาดของของแกลบ
แกลบอืมอืม
อ่าทีนี้มันจะมันจะแผลมันจะเริ่มขยาย
ค่ะ
มันจะเริ่มขยายเพราะว่ามันเริ่มติดเชื้อสกปรก
อ่า
แต่ถ้าเรามีจุลินทรีย์ตัวดีมันช่วยไว้มันช่วยตรงที่ว่ามันเป็นเชื้อโรคที่มันเป็นเชื้อที่ดีมันไม่ได้มันไม่ใช่แบคทีเรีย
อ๋อ อ่ามันก็เลยไม่ได้ทำให้เป็นแผล
ที่ทำลาย ใช่ อะไรประมาณนี้มากกว่าใช่
ไม่ทำให้เป็นแผลวงกว้างขึ้น
ทีนี้พอพอพอไก่ที่ใต้นะที่ใต้เขาทำวัคซีนที่อายุเจ็ดวัน
ค่ะ อืม
เพราะงั้นเราเราขยายไก่แล้วทำวัคซีนเสร็จเช้ามาเราก็ฉีดพ่นอีกรอบหนึ่ง
โอเค
ฉีดพ่นขี้ไก่ที่มันอยู่เจ็ดวันอ่ะ
นี่คือรอบสอง
อ่าฉีดได้ฉีดได้เสร็จ
รอบรอบที่หนึ่งคือก่อนลงไก่สองวันแล้วก็รอบที่สอง
ฉีดหลังจากทำจุลินทรีย์หนึ่งวัน
หลังจากวัคซีน
เออตัวตัวทีหลังจากวัคซีนหนึ่งวัน
เออหลังจากวัคซีน วัคซีนหนึ่งวันโอเค
ใช่เราฉีดเพื่อจะให้จุลินทรีย์ไปโดนขี้ไก่ที่มันอยู่ข้างบน
อ๋องั้นแสดงว่ารอบแรกเราฉีดทั่วโรงเรือนแต่รอบที่สองเอาเฉพาะตรงไก่อยู่
ใช่ ใช่
อ่า
แล้วก็พลิกแกลบกันนี่เช้ามาแล้วก็พลิกแกลบ
อ่าแล้วก็เช้ามาก็กลับแกลบเพื่อให้จุลินทรีย์มันลงไปทำงานข้างล่างด้วย
ใช่ อ่าคือขี้ไก่ที่มันโดนจุลินทรีย์อ่าจุลินทรีย์แล้วมันพลิกไปอยู่ข้างล่างแกลบใหม่มาอยู่ข้างบนสมมตินะมันอยู่ข้างบนเนี่ย
ค่ะ อ่า จ้ะ
ขี้ไก่ถ้าไม่มีอะไรเลยพอเอาแกลบหมกข้างบนมันจะเกิดความร้อนข้างล่างและทำให้เกิดแอมโมเนีย
อื ม
แต่ถ้าเราฉีดครั้งแรกแล้วขี้ไก่มันโดนจุลินทรีย์หมดมันก็ไม่เกิดแอมโมเนีย
งั้นไก่หนึ่งรุ่นหนึ่งหลังสองหมื่นตัวใช้จุลินทรีย์กี่ลิตรคะ
อืม อ่า
ประสบการณ์ของพี่สมศักดิ์
เอาพี่เฉลี่ยอยู่ที่เป็นตัวละกี่ตังค์นะพี่พี่พี่ไม่ได้คำนวณ
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เอ่อที่นี่ที่นี่ใช้หนักเลยใช้อ่ามันมีเรื่องของการโดนร้องเรียนเมื่อเมื่อนานมาแล้วด้วยและของเราก็การจัดการรุ่นที่แล้วเราก็ฉุกละหุก
ค่ะ
อ่าได้เดินจุลินทรีย์อ่าพ่นหมอกตอนอายุสามสิบกว่าวันแล้วพี่ใช้จุลินทรีย์ไปประมาณสิบสองตังค์ต่อตัว
อืม โอ้สิบสอง
แต่ว่าพี่เปิดตั้งแต่ตีสี่เลยนะตีสี่กลางคืนน่ะมัน
สองตังก็นิดเดียว
เออมันเป็นไปไม่ได้เลยความจริงอ่ะไก่เลี้ยง
ต่อตัว น้อยมาก
พี่ก็พี่ก็มาเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะอันนี้อันนี้อันนี้ครั้งแรกเลยของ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 เขตนี้
<laughs> โอ้ ค่ะ
เอ่อตอนนั้นเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วก็คุยกันตอนนั้นพี่เปิดน้ำหมอกจนไปถึงสองทุ่มก็บอกขอสามทุ่มได้ไหมพี่ก็เปิดให้สามทุ่ม
อืม
พอก็บอกสี่ทุ่มมีกลิ่นพี่ก็เปิดถึงสี่ทุ่มเลยนะ
อ่า
คือใช้ timer เป็นตัวสั่งทำงานสามนาทีหยุดหนึ่งนาทีสามนาทีหนึ่งเปิดจนถึงสี่ทุ่มรุ่นที่แล้วแล้วก็ไปเปิดตั้งแต่ตีสี่ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศหนาวนะแต่ไก่พี่ไม่เป็นไรไก่ไม่เป็นไรเลย
ค่ะ ค่ะปกติที่ใต้นี่ใช้ตอนกี่โมง
เอ่อเปิดประมาณเก้าโมงเช้าแล้วไปปิดห้าโมงเย็น
อ๋อ อ๋อคือแค่นั้น
ประมาณนั้น
แต่ว่าบังเอิญอย่างที่บอกคือก่อนที่จะเข้ามาทำที่นี่เขาก่อนหน้านั้นเขาที่รุ่นอื่นๆคนอื่นที่เลี้ยงเขามีปัญหาเรื่องกลิ่น
เขาก็มีปัญหาอ่า ใช่เรื่องเรื่องแมลงวันด้วย
แมลงวันด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเขาต้องกางมุ้งกินอะไรประมาณนี้แหละ
เออเข้าใจทีนี้ทางเกษตรลงมาใช่ไหมคะ
อ่า มาหมดเลยก็มา
เขาก็เลยมาบอกว่าถ้าจะเลี้ยงก็ช่วยเปิดให้มันแบบนานๆหน่อย
ก็มาคุยกัน อ่า คือใช่แล้วก็คือเราต้องชี้แจงเขาว่าเราทำอะไรไปบ้างหลังจากที่
อืม
เจ้าอื่นก็มาแล้วเรามาใหม่เรามาทำอะไรบ้าง
ค่ะ
เราก็ต้องมีรูปมีวิดีโอเขาไม่เชื่อเขาก็ให้ลูกลูกน้องเรานี่แหละ มาวิดีโอไลฟ์สดเลยให้เห็นเลยว่าใช้อะไรอยู่บ้างเลยเขาเข้ามาไม่ได้ก็อยู่ข้างนอกก็
อ่า โอเค
มีดูวิดีโออยู่
ค่ะหลายๆท่านอาจจะแบบเอ๊ะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงรอบหน้าที่เรามาเนี่ยอ่าตอนนี้คือไก่เพิ่งแค่สองวัน
สองวันบ้างห้าวัน
สองวันนะคะเป็นเบบีอยู่เรายังวัดกลิ่นไม่ได้จริงๆวันนี้เราก็มีเครื่องวัดมานะแต่ว่าก็ไม่ได้วัดหรอกเพราะว่ามันกลิ่นแทบไม่มีนะคะรอบหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะมาตอนไก่อายุประมาณสัก
ประมาณสามสิบวัน
สามสิบวันนะคะแล้วเรามาดูว่าระบบสเปรย์พ่นหมอกเป็นแบบไหนแล้วเราก็จะมาวัดเอาเครื่อง
ใช่
วี โอ ซี วัดให้ดูเลยว่าแอมโมเนียนี่มีค่าเท่าไหร่นะคะทุกท่านจะได้แบบเออมั่นใจว่าเอ้ยจุลินทรีย์ของเราเนี่ยมันใช้ได้จริงๆนะนะคะแล้วก็เราจะอยู่กับเขาจนกระทั่งจับไก่เลยค่ะนะคะนั่นแหละค่ะก็จะได้ดูว่าแมลงวันจะแบบเป็นยังไงบ้างนะคะดังนั้นจะได้มั่นใจแล้วก็จะได้ดูว่าเฮ้ยมันปลอดภัยกับคนและสัตว์จริงๆไม่ได้เป็นอันตรายเลยนะคะค่ะโอเคงั้นอย่างอื่นพี่นารามีอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากอะไรจะฝากน้องๆไหมคะ
เออ ไม่คือคืออย่างอย่างที่เราตอบแชทใช่ไหมเขาก็จะกังวลในเรื่องของความชื้น
ใช่ที่ลูกค้าทักมา
เพราะว่าโดยโดยทั่วไปแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนไม่ไม่ควรจะใช้น้ำในในระบบมันมันปัญหาเรื่องความชื้น
คือ คือพี่
อืม
เป็นยังไง
จริงๆความชื้นอ่ะมันไม่ได้เป็นปัญหากับการเลี้ยงไก่
ค่ะ
แต่ความชื้น
อืม
มันเป็นบ่อเกิดที่ทำให้เกิดแอมโมเนียและแอมโมเนียไปสร้างปัญหาให้กับการเลี้ยงไก่
อืม ค่ะดังนั้นในเมื่อเรามีจุลินทรีย์ไมโคร-เบลส
เมื่อจัดการแอมโมเนียได้
อ่าไปช่วยที่จะไม่ให้เกิดแอมโมเนียความชื้นก็เลยไม่ใช่ตัวปัญหาละ
ใช่ แล้วมีหลายเคสใช่แล้วมีหลายเคสที่พี่ไปช่วยเกิดจากความชื้นแล้วเกิดแอมโมเนียก็เลี้ยงไก่เป็น ซี อาร์ ดี ตาแดง หลายที่ที่พี่ไปช่วยเขาก็ประสบความสำเร็จมา
งั้นก็สบายใจได้เลยนะคะว่าใช้จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสแล้วคือจริงๆเรื่องความชื้นอย่างที่พี่สมศักดิ์บอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือแอมโมเนียนะคะดังนั้นเมื่อใช้จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสแล้วมัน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 ลดการเกิดแอมโมเนียค่ะนะเพราะว่าของเราไปจัดการต้นเหตุการเกิดแอมโมเนียไงดังนั้นในเมื่อมันไม่มีแอมโมเนียไก่ก็เลยไม่ได้มีปัญหานะคะแล้วก็บางคนจะกังวลว่าเอ๊ะไก่เล็กโดนจุลินทรีย์ได้ไหมของเราเป็นตัวดีนะคะใช่ไหมคะมีการวิจัยเรียบร้อยก่อนนำเข้า
ใช่ใช่ ค่ะ ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีไม่ก่อให้เกิดโรคค่ะ